สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ kuarnee มีเรื่องเล่า รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหารเด็ดๆดังๆ มากมายหลากหลายสไตล์ค่ะ วันนี้รายการเราพาท่านผู้ชมมาอยู่แถวสามเสนนะคะ มาลิ้มรสชาติส้มตำสไตล์ส้มตำดอกคูณกันค่ะ และตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับทางผู้จัดการร้านของร้านส้มตำดอกคูณคุณกวางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะถามนิดนึงว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าส้มตำดอกคูณนะคะ มีที่มายังไงอะ
ชื่อส้มตำดอกคูณนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณท่านตั้งให้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้แนวมาจากดอกไม้ทางภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยมาตั้งเป็นชื่อร้าน
ค่ะ ก็คือเป็นส้มตำดอกคูณที่นี่นะคะทางร้านเนี่ยเห็นว่ามีสาขาอื่นแต่เป็นชื่อดอกไม้อย่างอื่น
ใช่ ค่ะ
เช่นดอกร้านครัวมะลิใช่ไหมคะ
ใช่ ร้าน ค่ะครัวมะลิ
อาหารแตกต่างยังไงแล้วมีความ อาหารที่นี่เห็นว่าเป็นอาหารอีสานไทยไทยอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นอาหารไทยอีสาน
มันมีรสชาติหลักๆยังไงบ้างของทางร้านนะคะ
ก็รสชาติจัด รสจัดแล้วก็จะเป็นแซ่บทางอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงการตกแต่งร้านเนี่ยมีแนวหรือคอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็น นั่งสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าชอบเย็นๆก็จะมีเป็นห้องแอร์แล้วก็ถ้าแบบว่านั่ง
ค่ะ
ชมวิวอะไรอย่างงี้ก็จะมีเป็นด้านนอกเปิดให้
ค่ะ
ค่ะ
ก็นั่งติดก็มีริมถนนใช่ไหมคะแล้วกลุ่มลูกค้าแถวเนี้ยแถวสามเสนนี่เป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนอะคะ
ค่ะ ก็มีทั่วไปก็เยอะแล้วก็จะมีส่วนใหญ่ข้าราชการอย่างเงี้ยค่ะจากกระทรวงบ้างแล้วก็ย่านเนี้ยค่ะส่วนใหญ่
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึง เมนูดัง ดังๆของทางร้านอย่างเช่นส้มตำดอกคูณเนี่ย นอกเหนือจากนี้แล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างอะคะ
ก็จะมีเป็นไก่ย่างค่ะไก่ย่างเขาสวนกวางมี ส้มตำที่หลากหลายมี
ค่ะ
อยู่หลายเมนูอยู่ในรายการนะคะแล้วก็จะเป็นแกงคั่ว แกงคั่วหอยขมแกงคั่วเห็ดเผาะ
ค่ะ
ผัดเผ็ดซี่โครงใบยี่หร่าตัวเนี้ยค่ะลูกค้าจะชอบทาน
ค่ะทางร้านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงวัตถุดิบของทางร้านเนี่ยมีการคัดสรรมายังไงบ้างคะ
ก็เราจะคัดแต่ของสดๆใหม่ๆค่ะแล้วก็จะ
ค่ะ
เปลี่ยน ตัวที่คือจะมาส่งทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงเมนูหนึ่งที่ชื่อว่าเห็ดมีเห็ดเผาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทางร้านนี่มีเมนูอาหารที่แบบหายากทานได้หาทานได้ยากเนี่ยทั้งปีเลยหรือเปล่าคะหรือว่าจะเป็นบางช่วง
ทั้งปีค่ะเราจะได้จากเชียงใหม่ตัวนี้จะส่งได้ทั้งปีจะส่งมาทุกวัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะและส่วนไก่ย่างนี่ก็คือส่งมาตรงจาก
ค่ะ จากขอนแก่นใช่ค่ะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
ขอนแก่น แล้วถ้าเป็นเมนูที่ทางร้านจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นเมนูอะไรบ้างคะ
จะมีเป็นส้มตำดอกคูณแล้วก็ผัดเผ็ดซี่โครงอะค่ะที่อยากให้ลองทาน
และในช่วงหน้านะคะทางพ่อครัวของทางร้านส้มตำดอกคูณจะมาสาธิตวิธีการทำอาหารจานเด่นของทางร้านติดตามชมกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า คูนหรือราชพฤกษ์เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นมีความสูงประมาณ 12-15 เมตร ดอกออกเป็นช่อตามก้านใบ ช่อห้อยลงล่าง เวลาออกดอกใบจะร่วง ดอกมีสีเหลือง ภายในดอกจะมองเห็นเป็นเส้นประมาณ 8-10 อัน ซึ่งคนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ประจำบ้าน จะช่วยให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เพราะคนไทยส่วนใหญ่ยอมรับว่าต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าสูง และยังเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยอีกด้วย นอกจากนี้คนไทยโบราณยังเชื่ออีกว่า ใบของต้นราชพฤกษ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะในพิธีทางไสยศาสตร์ ได้ใช้ใบของต้นราชพฤกษ์ทำน้ำพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ได้ผลดี ดังนั้นจึงถือว่าต้นราชพฤกษ์เป็นไม้มงคล